โอ้ยมันกัดกันเว้ย
ดีดี
ตัวมันติดกัน
เฮ้ยแล้วเขาทำอะไรกันอยู่นะ
ตัวมันติดกัน
ฮะ
เหมือนเขากัดกันหรืออะไรอ่ะไอตัวนั้น
เป็นอิมจันเหรอ
อย่าตกมาเลยนะถ้าตัวนั้นตกมาตายแน่
โหตกมาแย่แน่เลยแสนดีเอ้ย
ตกมาแต่เดียวตายนะ ตัวมันติดกันหรอหรืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันผสมพันธุ์กัน
ใช่หรอตูดมันไม่ติดกัน อ๋อเออใช่ผสมพันธุ์กันอยู่
ใช่ใช่ผสมพันธุ์กัน
เขากำลังจะขึ้นฉี่กันโอ้ยแสนดีอย่าไปบอกเขาเลยแสนดีไม่รู้จักความรักอ่ะ
เฮ้ย แสนดีไม่มีความรัก
แสนดีไม่เข้าใจเขาเลยอย่าไปทำอะไรเขามาหาพี่มา
เอาไปไปไปย้ายย้ายย้าย
ไปไปไปอย่าไปบอกเขานะโอ้รู้ด้วยอย่าไปยุ่งกับเขาเขากำลังมีความรักเออรักแฟน
ไม่ต้องละมานี่เร็วมามานี่มา
มาเร็วมานี่มาเออมามาโอ้
เออช่างเขาเหอะเออ
น้องไม่มีความรักน้องเป็นเด
อุ้ยป็ลาตาสะท้อนอะอยู่ในเนี้ย
ก น้องไม่มีความรักก็น้องเป็นเด็กไง ถ้าน้องเป็นเด็กน้องไม่มีความรักไง อ้าวเจ็บ อะไรเนี่ยไปเล่นด้วย
เอาคึกคึก
ไม่ได้นะ ไม่เล่นนะ
โอ้ยเวียนหัว
ไม่เล่น พี่บอยเจ็บไม่เล่นนะแบบนี้ ขาเป็นแผลอีกอะโดนฉันนี่ทำตลอดเนี่ย ปวดนะมันนึกอยากจะออก
น้อง
น้องปางที่ไหน
เจ็บนะ น้องเจ็บนะ
แล้วคนฉีดวัคซีนเนี่ยลมเนี่ย
อ่ะไม่มีเจ้าของ ไม่มีเจ้าของลาลา อะลาลา เหนื่อยไอ้อ้วนเอ้ยเหนื่อย